โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาดุกไงครับปลาดุกไงปาด นั่นนั่นอุ้ยคุ้มเลยบาทเนี่ย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดี FC ทุกคนครับผมในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเนาะ ไปตุยพลุยครับ ถ้ามาอยากให้กินนี่แหละครับผมนี่ครับผม หลังจากไม่ได้หากินโดนแล้วครับผมพี่น้องอยากน้ำบุญมันครับผม เอาบุญครับผมบุญพระเวทนะพี่น้องเนาะ ปลาที่หาไปก็ใส่กระปุ่นเมื่อแหละครับผมก็เลยพามาหาอยากให้กินคือเก้าครับพี่น้องพามาใส่เบ็ดครับ
ย่างที่เพิ่นเอาไว้เนาะปี
บุญพระเวทปีที่เพิ่นเอาไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยเฮาที่ใส่ก็เป็น นี่ครับผม เป็น เนี่ยเขียดครับผมเขียดจ้านะพี่น้องเนาะนี่ครับ นี่เขียดจ้าเฮาไปไต่เอาครับตอนไต่บ่ได้ไถ่เบิ่งพี่น้องนี่ครับพอดีมีครับพี่น้องนี่ น้ำมันยังขังก็เลยไปเก็บเขียดจ้าครับผม คือพอสมัยที่เป็นเด็กน้อยนะครับผมพี่น้องคือว่าเนาะใส่เงี้ยเขียดจ้าตะกี้ไปสอนน้ำบวก กล้วยตะกี้ใส่ตอนข้าวเขียวๆนะครับใส่นี่โอ้ยหมานะครับพี่น้องใส่ตอนนั้นใส่เป็นเด็กน้อยนี่มักได้ เบ็ดเท่านี้ครับ เป็นเบ็ดตาละข้างพี่น้องนี่ครับแบบไม่ร่องเบิ้งครับผม เป็นสายหลีดสายพีอีครับพี่น้องนี่ครับทักแปดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าใส่เงี้ยเขียดนี่เขาไม่ต้องใส่สายเงี้ยครับพี่น้องเดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ครับ คมเหมือดข้าวเดียวครับพี่น้องเบ็ดซุมือนี่ใส่3-4เทื่อมันก็เหมือนแหละครับคมมันจักปีแนวเด้ ต้องค่อยเปลี่ยนอยู่แหละครับผมใส่รอบที่แล้วเนี่ยพี่น้องรุดหลายครับ เงี้ยใส่เงี้ยปูเฮามีแต่ห้อยหลุดห้อยหลุดก็เลยมาเลยเปลี่ยนลงเปลี่ยนไหมครับมื้อนี้เบ็ดไม่ไหม้เลยพี่น้องครับผมนี่ลองเบิ้ง ทายกับไต่ต้นก็ย่อมครับพี่น้องดอกก็ย่อมบานนะครับพี่น้องนะครับผมหอมม้วยห้วยครับผมพี่น้องนี่ครับนี่ ผู้อยู่ทางไกลผู้อยู่ทางไกลที่นอดบ้านเมืองครับเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศครับผมตอนนี้มันดอกก็ย่อมบานหอมหอมนะพี่น้องยามเช้าเนี่ย พาใส่เบ็ดแต่เช้าเลยพี่น้องครับผมครับ
มองใส่ก็อยู่
หมองไส้กับคุณครับผมเดี๋ยวพาไปใส่ครับหมองคล้องก็พี่น้อง พามาไทยเบิ่งบรรยากาศครับผมบรรยากาศดอกกระย่อมหอม
ย่อมบาน
หอมพี่น้องพี่น้องเอ้ย ใส่เงี้ยเขียดเท่า คิดหอดสมัยเป็นเด็กหน่อยคือว่าพี่น้องน้องเงี้ยเขียดนี่ ไอ้เขาเขียวๆ คือไอ้ไส้เพิ่นมานะครับผมไอ้ไส้ทางเมืองนอกเพิ่นมานะครับผม หาสอนเอาน้ำบวก นี่ครับ แถวซื้อมือบวกกล้วยมันมีครับพี่น้องไม่ต้องงัวเป็นเศร้าเลี้ยงครับแถวบ้านผมไม่ค่อยมีครับ ไปใส่เป็นครับพี่น้องครับผม ผมหอดไม้นะครับนี่ครับไม้เฮาไม้เก่าไม้เดิมครับพี่น้องนี่ไม้คล้องไม้มันหมานนี่นะครับผมพี่น้อง รอบที่แล้วใส่เงี้ยปูโอ้ยมีแต่ห้อยหลุดครับพี่น้องเดี๋ยวพอมาเปลี่ยนเงี้ยครับใส่เงี้ยเขียดพี่น้องใส่เงี้ยเขียดจ้าครับนี่ครับ เริ่มใส่แล้วครับผมพี่น้อง ชุดเก่าชุดเดิมครับผม เสือกับตัวเก่าๆนี่แหละครับพี่น้อง ไอ้ไส้เพิ่นยังแซวอยู่ ว่าเสือขาดตัวนี้ขาดเฮ็ดจังได้เพิ่นว่า ไอ้ไส้ทางเมืองนอกเมืองหน้าพุ่นนะครับเพิ่นไปเฮ็ดงานทางเมืองนอกพุ่น ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเป็น FC ดีไอ้ให้กำลังใจตลอดครับผม
เบ็ดจักหลังมันนี่
มือนี่ใช้40หลังครับพี่น้องเบ็ดเท้า40หลังครับผม
เขียดบ่หลายเนาะ
นี่ครับ เสียบขาให้เขาพี่น้องนี่ครับ เบ็ดไม่ไหม้คมๆเลยพี่น้องนี่ครับ ลองเบิ้ง ว่าเป็นการทรมานสัตว์ใดๆนะครับพี่น้องเด้อเป็นการหาอยู่หากินวิธีอีสานของคนเฮาหากินครับ นี่ครับ เป็นใช่แล้วครับพี่น้อง เสียบขามาครับผม
ให้มันดิ้นได้
แมนให้มันสีดำติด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 ครับ กวาดแม่หน่อยนึงนี่ครับ เป็นแฟน ใส่รอบที่แล้วเนี่ยหมานี่ครับพี่น้องเนี่ยเขียนเท่านี้ครับ แล้วตอนรอบที่แล้วนี่อุ้ยคือเลยครับพี่น้อง ใส่หนาแรงพี่น้องเนาะใส่เงี้ยเขียดจ้าหนาแรง ให้อยู่ได้พี่น้องอ่ะหลังต่อไปครับพี่น้อง
บางทีเพิ่นก็เอิ้นเขียดทรายเนาะ
<laughs> บ้านผมเอิ้นเขียดจารณาครับผม <laughs> แต่ที่พื้นที่นะพี่น้องเนาะ ครับ หลังสองใส่นะครับผมพี่น้องใส่ที่ๆกันเลยครับ ไม่ใส่ห้างหรอก ใส่ที่ๆกันไปเลย พื้นที่ใส่มันบ่หลายครับหนาแรงบ่คือย่ามเขาเขียวคือว่าพี่น้องเนาะ ย่ามเขาย่ามให้ย่ามหน้าจังบ่อืดหม่องใส่ครับ
น้ำมันบก
ย่ามก็มีแต่หม่องน้ำคลองเนี่ยครับผมพี่น้องพอได้ใส่ พอได้หากิน ครับ ของผมนี่เสียบขาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยทางกับสั้นๆพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เบ็ดไม้คมดีดีนะพี่น้องครับผมเบ็ดไม้
มันหมานเด้อติ
<laughs> บ่มีหยังหรอกครับใส่รอบที่แล้วนี่มีแต่ห้อยหลุดห้อยหลุด มันเสียดายครับพี่น้องมันยังหายาก ตัวสิมากินได้พี่น้องเนาะปลา หลังที่สามมันก็ใส่นี่แหละครับพี่น้อง ใกล้ๆกันนี่ละ ใส่ไก่ดีพี่น้อง เสียบขาเสียบพี่น้องเด้อของผม นี่ครับ เสียบขา เสียบจานแล้วนะ ไปเลยครับ
อืม
ปลาป้อนดีดีที่พี่น้องกับผมไม้เนี่ย ผมว่ามันจะขัดอยู่แล้วครับผมไม้นี่ <laughs> แต่เก่าอ่ะ
บ่อนมันซื้อบ่จัก
มาปลาบ่อนต้องมีตัวเลยเว้ย ครับหลังที่สามเลยใส่เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดครับพี่น้องเด้อนี่ครับหมายเฮาใส่ไปนะครับ นี่ครับงามเลย บรรยากาศครับพี่น้องเก็บบรรยากาศมาฝากครับหน้าแรงครับพี่น้อง ผู้ประเด็กครับบ้านครับซองเบิ้งบรรยากาศนะครับเด้อหน้าแรงครับผม
ดอกก็ย่อมกับบานละเด้อ
ดอกมะย่อมกับบานนะครับย่างนะครับผมหอมม้วยห้วยครับผม ดอกมะย่อมดอกสะแบงครับผม มาแล้วไปที่เขาเช้าแล้วจะพามายามครับพี่น้องเดี๋ยวใส่เบ็ดกันครับ ครับผมพี่น้องหลังสุดท้ายเขาใส่นี่นะครับพี่น้องนี่ครับ ท้ายสุด เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับผม ปลาบ่อนดีดีครับพี่น้อง หามาดูกันครับไปสิหมานบ่พี่น้องมันจะกินเบ็ดครับบ่
ที่ข่าวเศร้าแล้วเนาะ
กินข้าวเส้นแล้วเดี๋ยวจะพามายามครับพี่น้องไป พามายามครับ พามายามเบ็ดครับผมยามรอบแรกครับผม เฮียเขียดจ้าพี่น้องเนาะครับพี่น้องเนาะไปลุ้นครับพี่น้องสิหมานบ่ ครับเอาใส่ ลองแรงก็พี่น้องนี่ เฮีย เงินบ่อยากหรือว่าพี่น้องครับผมปลา
บ่ร้อนเลยบ่
นี่ครับ บ่หล่อนะครับพี่น้องครับผมนี่ ยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้องพูดนะ มันจะบ่กินบ่จักพี่น้องเอ้ยไปลุ้นกันครับพี่น้อง
ปลาเบิดหรือบ่จัก ปลาเบิดบ่จัก
โอ้ยบ่หมดเด้
<laughs>
มันสิหมดง่ายปลานี่ มันเลือกกินได้มันหายากครับพี่น้องบ่ค่อยกินเงี้ยครับปลาหนาแรงจังได๋ล่ะ ลองแรงเขาครับพี่น้องกับผมนี่ นี่ คือว่ามันท่านได้โดนว่าพี่น้องครับผมว้าใส่แต่เสาเนี่ยครับผมพี่น้อง คือเก่าอยู่
มันกินมาจาก
สร้างว่ากันไป พี่น้องหลังนี่ หลังนี่ก็บ่ร้อนครับผม
คือห่อนแท้
เก่าโอ้ยฮ้อนครับเป็นฮัก ฮ้อนเป็นฮ้อนนะครับเด้อพี่น้อง
ห่อนคัก
หน้าแรงครับพี่น้องเนาะหลังหนาพี่น้อง เป็นขั้นเพชรเปียกครับผมนี่
โอ้
ครับผม ลุ้นกันครับ นั่นนะครับผมมานี่ นี่ นั่น บ้า เห็นว่า ลุ้นน้ำกันครับตัวหน่อยตัวใหญ่พี่น้อง นี่ เห็นงัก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 นี่ คือดึงควายพี่น้องเป็นแนวไหน เฮ้ยละตัวเพิ่น มันกระดาษมันกระดาษชั่วตัวมันกระดาษ ว้าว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  ป่ายัง โอ้ยนั่น
อืม
นั่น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  มาแล้วผม สวยๆเลย นี่ครับผม เว้ย มาครับ นี่ ตัวงามพี่น้องอ้วนดีดีครับพี่น้องครับผมบุญนะปลา อ้วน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 บุญนะ
เดี๋ยวปนแล้ว
ปนแล้วครับผมว้า นี่บอกคนว่าผู้เฒ่าคนว่าพี่น้องว่าแล้วว่าอีก ขึ้นโคกว่าได้ก็แหงลงน้ำว่าแกงกระป้นพุ่นว่าครับพี่น้องนี่ครับผมที่เป็นข้อมูลเฒ่าว่าด้วยว่าเด้อโบราณเพิ่นว่า อ้วนจิลึอยู่ ว้ายหมานมาแล้วนะครับผมหนึ่งแต้ม น่ะ เห็นว่าบ่ขี้ลายได้ครับผม มันหายากครับพี่น้องครับปลาหนาแรง ปื้อหนาฝนพี่น้องเนาะ พอดีอยากได้กินพอดีปน
ใครอยู่บุรุษ
เบ็ดไม้ดิพี่น้องเปลี่ยนมาไหมครับอย่าสิรุดกระซังท้อน มันก็เปลี่ยนมาไม่ไหม หมากเบ็ดไม้เลยครับผมบ่ทนจะสิเปลี่ยนหมากเบ็ดครับพี่น้อง ตะกี้สมัยเป็นเด็กน้อยนี่ ใส่จนหมดฤดูกาลไหมครับพี่น้องใส่เห็ดแต่เข่าเขียวพี่น้องเนาะจนหอดเข่าถอกก็ยังบ่ได้เปลี่ยน ซุมื้อนี่เปลี่ยนเป็นมาเลนครับใส่3-4เทื่อผมก็เปลี่ยนล่ะ
ยังหลุดอยู่
แมน มันเหมือนคมเร็วครับผมพี่น้องเบ็ดนั่น เบ็ดมันคมเร็วขนาดครับผมเบ็ดมันเบ็ดสมัยซุมื้อนี่ไปหลังไปครับพี่น้อง ยังอยู่ครับผม ทางท่านมีครับผมพี่น้องนี่แต่หลอนครับผม หลอนแกกแสกเลย เอาเงี้ยไปกินเฉย โอ้
ดอนแกกแสกแปลว่าหยัง
มันหลอนนะครับ <laughs> หลอนมันหลอน เอา
คิดก่อนก็ว่าเสยเตยเว้ย
ตัวนี้มันคือขึ้นไปจริงครับพี่น้องนี่ โอ้ ตอนใส่ที่จุ่มๆบานตอนที่เป็นร้อยกงลงเสียบานพี่น้องนี่ครับ เอา โอ้ย เป็นไงน้องเนาะมันเขียตาแข็งบานพูดนะ
<laughs>
โอ้ย หายดิบาน
น้อมลงบ่
จังว่า ตอนใส่ก็ใส่จุ่มอยู่ เอาใส่ไหมครับ เกิดปรากฏการณ์นี่แหละเกิดขึ้น ลอยลงอยู่ ตอนใส่พอใส่จุ่มไม่ได้ครับพี่น้องนี่ครับ มันคือขึ้นได้ มันก็ไม่ยำ ใส่จุ่มไว้ แรกสภาพมารุ่นไหมครับผมพี่น้อง เก็บเงี้ยไว้ครับผมหมานมาละตัวหนึ่งยังได้กับบ่เหี่ยวแล้วครับผม
ปนเนาะ
คนแล้ว
ปนใส่บักเขือ
มัดเท่านั้นแล้ว
ให้บอกมันได้หน่อย
ครับผมพี่น้องสรุปผลงานครับผมไหนมาแต้มหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับ
รอบแรก
รอบแรกครับผมพี่น้องพ้นหนึ่งครับผมพี่น้องนี่ครับ มาแรงสภาพรุ่นไหมครับผมพี่น้องไปสิหมานบ่มาแรงพอกันครับผมเหลืองานสภาพมายามครับ ครับ ครับผมเหลืองานมาพายามเบ็ดครับพี่น้องอย่างเบ็ดเฮียเขาใส่ไว้นะครับผมเฮียเขียนนะพี่น้องเนาะไปซอยได้ไปตัวนึงครับพี่น้อง ไปลุ้นนะครับไปสิหมานบ่ครับผมรอบนี้ครับผมไป เหลืองานมาพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเด้อไปสิหมานบ่ครับผม นี่เขียดเฮา
ตอนนี้3 ทุ่มเนาะ
3 ทุ่มกว่าครับผมพี่น้องตอนนี้3 ทุ่มกว่าเนี่ยครับเลิกงานมาครับผม
เลิกงานดึกจ้ะ
เลิกงานเด้อครับ หมอกลงแห้งครับพี่น้องยังเมื่อคืน ครับพี่น้องหลังแรกครับ ยังมาหลอนครับพี่น้องไป รุ่นหลังต่อไปครับผม คือมันเนาะพี่น้องคืนนี่ครับผม
<laughs>
นี่ปนมาเนาะมือเช้าได้ไปตัวนึงครับพี่น้องเช้านี่ ปนหนึ่ง นี่หลังสองเขายังคือเก่าครับพี่น้องเกียด ยังอยู่เหมือนเดิมนี่ครับ โอ้ย เนาะป่าเนาะ ไม่อยากหรอเงี้ยเขียดนี่เหรอ
อยากปูไปจ้ะ
โอ้ย
หมานบ่
โอ้ไม่ได้ตัวครับผม เป็นจ้าตัวเลยพี่น้อง
ร้อนบ่
โดนดีครับ ยังเลย เห็นอยู่ครับรอบนี้ครับผม เหมือนแล้วสวัสดียามเช้าครับ
เรียนมาสาวจ้า
พามายามไหมครับพี่น้องครับผมเมื่อคืนพามายามพี่น้องบ่ได้จักตัวครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ เงี้ยเขียดมันบ่กินพี่น้องเมื่อคืนนี่มาลุ้นกันครับซอยนี้สิหมานบ่ครับผมไป ครับ ลุ้นกันครับผม หมานบ่เนาะเช้านี้เนาะ เมื่อคืนมันคนบ่หลอนครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม บ่กินได้แล้วครับผม เงี้ยเขียดเท่านี้ ครับพี่น้องหลังแรกหลอนก็ครับพี่น้อง โอ้ยเอาไปเกี้ยไปกินแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยเก่งแห้ง
ร้อนดีเนาะเขียดเนาะ
หลอนแจกเสียกเลย
<laughs>
เอาไปกินแล้วเงี้ย มันสูบน้ำครับพี่น้องครับผมน้ำมันบก
สูบเพหน้าปัง
สูบน้ำให้หน้าปังครับพี่น้อง น้ำบกมืดเหรอ จะได้มีหม่องใส่เบ็ดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย บกมืดเหรอ ปลาบอลนี่ดี เอาหลังนี่ถือครับพี่น้องนี่ครับผม
เอา
นี่บดินบดันนี่ครับพี่น้องนี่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  โอ้ย นี่บ่นี่บ่นี่บ่มาแล้วนี่ครับผม ตายขอรอ โอ้ยขึ้นมาหายใจบ่ได้
ปลาเงี้ยเขียดตัวบ่ใหญ่เนาะ
แม่นนี่เขียนตัวเป็นไงครับผม ปลาร่วม บ่ได้ขัดใส่คือปูครับนี่อ้วนด้วนนะครับพี่น้องเห็นหน่อยๆนี่คืออ้วนนี่ครับพี่น้องอ้วนดี
คือปู
อันนี้ครับ เด็กอะไรตัวครับผมครับได้มาแล้วหนึ่งแต้มหน่อยก็นับคือเก่าได้ครับพี่น้อง หนึ่งแต้มแล้วครับผม <laughs> ไปดูหลังต่อไปครับ
มันจะมากินเบ็ด
แม่ไม่ได้ถือเบ็ดครับผมนับเมิด นับเป็นแต้มเมิดได้ครับ หน่อยไง ปลาธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ ตัวหน่อยตัวใหญ่ปนกันครับ แต่ว่าเงี้ยเขียดนี่มันมักตัวหน่อยครับพี่น้องบ่ค่อยตัวใหญ่ครับเงี้ยเขียดเอา พวกเงี้ยปู เงี้ยปูนี่ว้ายถือแต่ละเจียนขั้นเบ็ดจนโกงจนหักมาเนี่ยครับ สองหลังในหนึ่งแต้มครับผมไปหลังต่อไปครับ
ร้อนบ่
หาหลังมาพี่น้องครับผมนี่หลังที่หกครับ ได้มันแต้มหนึ่ง นี่ครับเขียดทั้งหมดตายเลยพี่น้องครับผมเขียดจ้า นี่ครับ ปล่อยไปครับผม โอ้ปล่อยครับโอ้ยขอคุณกอเก็บ คมเด้อเพชร
ปลาคนคมอยู่
คมแห้ง หมดปักปลาจอดไว้สิดุด ที่วานล่ะ
มันบ่
โอ้ยผมก็ได้ตัวเดียวครับผมพี่น้อง ก็ได้ปลาตัวเดียวครับเจ้านี่ คือเนาะเป็นจังสีใส่เวทรอบนี่ครับ มาหมาน อยู่กินเงงเนาะยังคือเก่าอยู่ครับผม อยากกินยังสิหามาสู้กินตัว
กินตับไก่หมอว่ะ
กินซีกินตับคือวาน นี่ก็บ่ร้อนพี่น้องยังคือเก่าครับปล่อยเพิ่นครับผม นี่ เขียดจ้า มองเพิ่นบางพื้นที่เพิ่นเอาไปหมกครับพี่น้องครับผมเขียดจ้าเนี่ย เขียดจ้าเนี่ยมันมันเลยครับแต่
เฮาคือบ่ไปหมก
บ่ท่านได้เคยลองกินจักเทื่อ บ่ท่านเคยลองจักเทื่อ
แซ่บเด้อ หมกเขียด
สิได้ลองอยู่บ่จักหาปลาบ่ได้สิได้กินเขียดแทนบ่จักครับผม ปลาบ่กินสิกินเขียดแทนปลาล่ะคือ นี่แหละมันบ่กิน กินเขียดแทนปลาละบาดปลาบ่กิน หลังนาครับพี่น้องนี่ นั่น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 โดนห่วยบอกสังขาดค่ำตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวใจเย็นโอ้ อันเบ็ดโก้ของหลวงนะพี่น้อง
อืม
ห่วยห่วยมันแมนหรอกครับพี่น้อง นี่ โอ้ย คุณนะ ให้จวดจวดครับพี่น้องครับผม คุณนะ ให้จวดจวดเลยพี่น้อง นี่ครับ คันเบ็ดโก้ของหลวงเลย นี่ครับพี่น้องนี่ครับนี่ เห็นมันดิ้นแท้ๆแล้วหันนี่ นี่ อู้
โกงปะน่ะ
เอา
ไหน
ก็ถือเส้นระบาดเนี่ย
ไหน
บอก โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปลาดุกไงครับปลาดุกไง
โอ้ยปลาดุกนี่
ปาด นั่นนั่นอุ้ยคุมเลยบาดเนี่ย โอ้ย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 ใจเย็นๆ โอ้ไปถึง โอ้ย น้องเอ้ย โอ้โห
ลมปูลมเปล่า
โอ้โห คุณครับพี่น้อง โอ้ยหุ่มแห้งด้วยบาดเด้อ นี่ครับ ปลาดุกไงพี่น้องพูดน่ะ ปลาดุกกินเขียดปลาดุกกินเขียด
บ่ได้กินมกเขียดละบัด
นั่นปลาคอมากินปลาดุกกินแท่นมาครับพี่น้องนี่ ปลาคอมากินปลาดุกกินแท่นเลยอุ้ย น้องเอ้ยเหลืองอุ้ยหุยพุ่นนะครับผม ปลาดุกไง เอ้ย ลาบพี่น้องครับผม ลาบนี่ครับเกิดผักกระเดาเนี่ยเบิดเท่านั้นนี่ครับ ปลาไงได้พี่น้องครับผมนี่ อยู่ในกล่องมันถึงไงบ่ครับผมแต่ว่าตัวจริงนี่ไงครับพี่น้องปลาดุกตัวนี้ครับนี่ครับแขนผม แขนบ่เสือ นี่ครับ ดีใจแห้งนี่เดี๋ยวนี้พูนะ สุดที่หาได้พี่น้องพูนะอุ้ย
หายากเนาะ
สิหาเงี้ยมาใส่ปลาดุกหรือบานนี่ ปลาควาบ่กินเลยหาเงี้ยมาใส่ปลาดุกบานครับผมนี่ ตัวเดียวคุ้มเลยครับผมเสาเนี่ยโอ้ยมัน ดีใจขึ้นมาแน่เลยพี่น้องบานนี่ครับ มันหันหนาแหงอยู่ <laughs> ดีใจแล้วครับผมที่นี่ ยิ้มออกแล้ว นี่ เฮ้ย ลูกไง หักมันล่ะตัวเดียวคุ้มเลยครับผม ไปดูหลังต่อไปครับ
ขึ้นบ่ได้จักโตเนาะ
นี่ครับผมพี่น้อง นาแรงพี่น้องครับผมนาแรงนี่ครับพี่น้องนี่ผมมีปลาลูกคอกเสยนี่ ครับปลาลูกคอก นี่ครับนี่เห็นปะ นี่ปลาลูกคอกเสยยามนี่ ว่าไม่นาดำหน้ารถบานเอา มันลืมฤดูว่าคือป่าครับ นี่ครับ <laughs> ปลาลูกคอกไข่มดปีว่าบานป่าปลาคอ นี่ครับผมนี่ปลาลูกคอกคนเดินครับ ลูกปลาคอ ครับผมยามไม่ลอยแล้วเบ็ดเท่าครับผม เจ้านี่ครับ เบ็ด40หลังพี่น้องเนาะ สรุปแล้วใส่เบ็ดรอบนี้เงี้ยเขียดเท่าได้มา3แต้มครับทั้งหมดครับผม รวมกันมา3แต้มพี่น้องเนาะรวมทั้งหมดเลยนี่ครับแต่ว่าแต้มนี่คุ้มแห้งครับผมแต้มหมูเศร้านี่พี่น้องจังเป็นจังครับนี่ ปลาดุก ใหญ่นะครับผมพี่น้องครับผมนี่มันซ่อนครับ บ่ค่อยเห็นดูนะครับพี่น้องปลาดุกกินเงี้ยเขียดนะครับบ่ค่อยเห็น นี่ว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง ผมจะได้หาเงี้ยมาใส่ปลาดุกอยู่ครับพี่น้องที่นี่ครับผมซ่อนตัวปลานะครับ มักนะครับผม
เศร้ากินหมกเขียดเหรอ
มัก มกเขียดเอาไว้ก่อนเหมือนว่าท่านได้กินดอกเขียดจ้าเอาไปปลากินซะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
บรรยากาศครับพี่น้องขางคลองเลยครับผม